สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ลุงแอดมาเจออ่าลุงเชน เจ้าของโปรเจกต์ใหญ่เขาเรียกว่าปลูก บักแตงโมใหญ่ที่สุดในจังหวัดสกลนครเป็น เป็นมีประมาณจักสิบแปลงแปลงหนึ่งก็สี่สิบห้าสิบไร่ครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่บ้านนาตะกลางตำบลบะฮีอำเภอพรรณานิคมเพิ่นมาเช่าที่ปลูกอยู่ตรงนี้อยากถามลุงเชนว่าปลูกแตงโมไม่เป็นอาชีพมาหลายปีนี่สามสิบปีนี่มีเทคนิคจังใดหรือมีแนวความคิดจังใดแล้วก็ถึงปลูกมาตลอดเวลาเป็นอาชีพครับ
ครับก็ตามที่จริงเพราะว่าในอ่าโซนของเรามันเป็นกลุ่มครับเพราะเพราะว่ามันเป็นสหกรณ์สหกรณ์ผู้ผลิตแตงโมสกลนครจำกัดเนาะครับตั้งเป็นสหกรณ์มากกะมาร่วมกลุ่มกันกะตั้งแต่ปีห้าสองครับนี่คือมาร่วมกลุ่มแต่ว่าการปลูกกับปลูกมาแต่โดนแล้วแค่มาตั้งเป็นของในนามสหกรณ์เพราะว่ารวบรวมสมาชิกของเรามีอยู่สี่จังหวัดห้าจังหวัดสกลนครนครพนมบึงกาฬอุดรหนองคายเป็นบางส่วนจังซี่เพราะว่ารวบรวมผลผลิตแตงโมอ่าในอีสานตอนบนเพื่อว่าผลิตส่งทั่วประเทศครับ
ลุงเคนมีเทคนิคจังไดในการปลูก
เทคนิคนั่นก็เพราะนี่ก็อาศัยว่าประสบการณ์ที่เฮาเฮ็ดมาเรื่อยๆก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆก็ล้มลุกคลุกคลานไปเรื่อยๆทั้งนี้ทั้งนั้นแม่นไผสิเก่งปานใดก็อย่าคันธรรมศาสตร์บ่เป็นใจล่ะก็จบเกมคือกันครับ <laughs> ก็ก็บ่พอสิร่ำสิรวยก็พอได้อยากได้กินพอได้อ่านั่นเลี้ยงครอบครัวไปล่ะครับก็คือตามที่จริง
อ่าเท่าที่ทราบว่าแต่ละแปลงนี่ก็ลงทุนหลายแม่นบ่
ครับเดี๋ยวนี้หลายเพราะว่าปุ๋ยอ่าเดี๋ยวนี้สอบหนึ่งก็มันมาแพงนำค่าปุ๋ยแล้วว่าอุปกรณ์ต่างๆมันขึ้นไปเบิดทุกสิ่งอย่างเมื่อก่อนอ่านั่นมันก็ลงทุนไร่หนึ่งก็สี่ห้าพันหรือว่าก็ถึงหมื่นก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็นคู่มือนี่อย่างว่าแหละมันทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นไปเบิดเดี๋ยวนี้ตกขึ้นมาก็ไร่หนึ่งก็ตกเข้าไปหมื่นสี่หมื่นห้าก็สิได้เก็บเกี่ยวได้เนาะครับเนาะคันมือบ่ถึงคันนี่ไปก็ขาดทุนได้ง่ายครับเพราะว่าเวลามันจ่อก็แค่เวลาอ่าปลูกคือสองเดือนสองเดือนนี่ได้หรือเสียก็เห็นผลแล้วก็ปีหนึ่งเฮาสิทำอยู่สามสี่รอบ
อืม สามสี่รอบเนาะ
ครับ
ที่ดินพื้นเก่าได้เฮ็ดซ้ำเก่าได้บ่
ซ้ำเก่าก็ได้คือกันครับแต่อ่าข้อสำคัญเฮามันบ่มีที่อ่าของเป็นของตัวเองนี่คือปัญหาสำคัญเฮาต้องเซาไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮาลื้อแตงโมเพิ่นก็สิลงอ้อยลงมันไป
ปัจจุบันนี่นะครับ อันแตงโมนี่เขาขายขายเป็นกิโลหรือขายเป็นตัน เอาของลุงนี่ส่งเป็นตันแม่นบ่
โดยมากก็ส่งเป็นตันครับ
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือช่วงนี้ราคาส่งอยู่ที่ตันละอ่า หมื่นสองหมื่นสามครับ
อ่าไร่หนึ่งเขาได้อยู่ประมาณสามตันบ่
กะสองสามตันอันนี้ก็คือเฉลี่ย
สองสามตันเนาะ อ่า
แปลงที่ได้สี่ห้าตันก็มีแปลงได้ ตันสองตันก็มีทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ครับ ปัจจัยหลายอย่างก็ ลูกกลุ่มเพราะว่าเขาอ่าเป็นกลุ่มๆปีหนึ่งก็ เป็นพันๆไร่
ศัตรูของแตงโมนี่มีหยังครับที่เท่าที่เฮ็ดมาประสบการณ์มาเนี่ย
สำคัญที่สุดก็คืออ่าเพลี้ยไฟที่ปัญหาหนักที่สุดคือเขาเอิ้นว่า อ่าโรคไอ้โต้ง
อืมโรคไอ้โต้ง
คือเพลี้ยไฟ
อืม
นั่นแหละตัวสำคัญขันตัวนี้ได้เข้า
มันมันสิมาช่วงใดครับเนี่ยเว็บไซต์นี่
โดยมากมันก็สิมาหน้าแล้ง คืออากาศแห้ง
อ๋อ
คันอากาศหน้าฝนก็โอเคคือตัดปัญหาตัวนี้ออกไป แต่หน้าฝนมันสิมีปัญหากับอ่าเชื้อโรคคืออ่ารา
เชื้อรามากับฝน
มากับฝน
อ๋อ
หน้าแล้ง ราดีแต่ว่าแมลงหลาย
เอ่อ
มันก็คนละอ่าแต่ละฤดูมันก็บ่คือกันนะ
เอาสุดท้าย เขาบอกว่าหน้าฝนนี่แตงโม บ่ค่อยหวาน ความจริงเป็นจังไดครับ
นี่ก็จริงอยู่ครับแต่ก็คันบ่มีตัวเสริมก็ต้องมีตัวเสริมอ่านำเนาะครับเนาะบ่พืชนี่เพราะว่าหน้าฝนนี่ มันเฮากำหนดน้ำบ่ได้เฮาบ่ต้องการน้ำฝนมันตกแต่แตงเมื่อมันอมน้ำแล้วความหวานอาจจะลดลง
อืม อ่า
แต่ว่าของเฮาน่ะก็ ก็มีเทคนิคครับบ่พืชนี่ตามที่จริงทำให้รสชาติ
อืม แล้วเป็นหยังคือปลูกเป็นคู่เป็นคู่นี่คือป้องกันเกี่ยวกับน้ำท่วมบ่ น้ำรากเน่าบ่
อ๋อปลูกเป็นแปลงนี่คือว่าการจัดการมันง่ายครับบ่ว่าการแต่สิพ่น อ่า เคมีหรือว่าที่หยังต่างๆเพราะว่ามันสิเฮ็ดเป็นช่องหรือว่าไถแปลงดาหญ้าดาเหยิงจังซี่มันจัดการมันง่ายมันบ่แม่นโบราณบ่โบราณแต่ก่อนก็สิขุดเป็นหลุมๆๆปลูกไปเลย
สุดท้ายครับ อ่าลุงเคนครับถ้ามีคนสนใจอยากร่วมอ่ากลุ่มสหกรณ์เนี่ยติดต่อลุงเคนที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดครับ
คันไผสนใจตอนนี้แต่ว่าสกลนครเฮานี่ อ่าก็คงกันเบิดล่ะเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สามแปดแปดเก้า
สามแปดแปดเก้า
ครับ
นี่ครับผู้ใดสนใจ โทรไปหาลุงเคนได้ตลอดเวลา เพิ่นก็จะมีเจ้าหน้าที่อันนั้นรับ นี่ครับขอบคุณลุงเคนมากครับ
ครับขอบคุณครับ